นอนแล้วนะเพื่อนๆไม่ได้แดดแล้วโบ โบ โบ โบสวยสวย ค่อนข้างร้อนนิดนึง กินแล้ว นี่ เอ ซี ให้กินนะ ตัวแล้วเดี๋ยวให้ เอ ซี ไทย เดี๋ยว ให้อาหารนิดนึง ขอแป๊บแป๊บนึงนะ นี่ ตอนเช้านะครับให้กินพรุ่งนี้เนาะ ตอนเช้าให้กินพรุ่งนี้เดี๋ยวให้กินเมื่อวานก่อนนะครับ กินเมาแล้วนะ เมาแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เมาแล้วเราเดี๋ยว มาดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับ เมายกแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว เป็นไง เมา แรงไม่หมดนะ แค่นั้นแหละเดี๋ยว ไออูของเรานอนเรียบร้อยแล้วนะ ไออูของเรานอนเรียบร้อยเดี๋ยวให้ซีถ่ายน้องก่อนน้องน้อง ไม่เป็นไรเพื่อนๆวันนี้ เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของไออุ่นนะครับ ไม่เป็นไรแค่นี้ธรรมดาเลยให้ เอส ซี ไทยนะครับ เอส ซี ของผมมาเยี่ยมเลยวันนี้ ขอบคุณ เอส ซี มากๆที่มาเยี่ยมนะ วันนี้ เอส ซี ของผมติดตามผมมานานนะ ก็ค่อนข้างที่ดี เดี๋ยว รีวิวเขานี่ค่อนข้างที่ เดี๋ยวดูท้องดิ ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู ท้องค่อนข้างที่สมบูรณ์แล้วนะ อิ่มแล้วต้องให้อาหารอีกโอ้โหเกินไปที่บางที เกินไปบางทีพูดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยเพื่อน นี่ท้องค่อนข้างที่ดีเลยนะ เนี่ย ท้องที่ดี เพราะว่านี่นี่พ่อ พ่อผมคือเพิ่งมาทำความสะอาดที่นะครับแต่ผมไม่ค่อยนะผมไม่ชอบนะ เดี๋ยว ตอนนี้เป็นหลานสาวของผมนะผู้นอนนะครับ นอนไม่พอนะดูดีดูดูตาได้เลยถ่ายถ่ายถ่ายดูตาดูดีดูตาดูตื่นนะตื่นเรียบร้อยแล้ว ผมเห็นขอโทษนะเพื่อน ขอโทษนะเอา เอา เนี่ยไอ้อุ่น นะ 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 นั่นดีดีนะ นะ นั่งไงนะ เฮ้ยนะ นะ นั่นนั่งกันแล้วไปไหน ดูไปหา เอ ซี นะครับ ไม่ไม่นั่งแล้วนะไม่นั่งแล้วไปหา เอ ซี ไม่เชื่อฟังผมแล้วนะ บางที อันนี้นอนอยู่นะเมื่อกี้มารบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆอ๋อลงแล้วนะ ลงแล้วก็ ไว้นิดนึงนะไปเป็นพิธีเดี๋ยวนะอันนี้นะ นั่งนี่นะ เอา นั่งดี นั่งดีไปหาแล้วเดี๋ยวเล่นดูอะ ให้น้องเขาเล่นก่อน คุณแม่ก็กินอาหารก่อนนะครับ ดูดิคุณแม่ก็ข้างที่ดูดิท้องนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ น้องก็เล่น เล่นนะครับ อายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะเพื่อนๆใครที่สนใจก็เอออะไรก็ได้นะพอมาให้อาหารก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ว่างนะครับมาให้อาหารที่ตากนะครับตอนนี้อยู่ที่ตาก เอ่ออำเภอท่าสองยาง แม่ตำบลแม่ตั้งอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับก็มาให้ได้ พอตอนนี้ผมก็อยู่ใน บ้านตาโคชีนะครับ เพื่อดูแลน้องเนาะ เดี๋ยวให้ น้องค่อนข้างเล่นดีนะครับเดี๋ยว นะ นะ จะได้นะ นะนั่งเออนั่ง นั่งนะนะนั่ง นั่งดีนั่งดี นั่งดีดิ นั่งดีนั่ง นั่งดี นั่งเออนั่ง นั่งดี
Punya nama baru de no ya ada aku lah jati ko. Pak sa.
เอานะนั่งดีนั่งดี นั่งดี นั่งดี นั่งดีๆครับ เลิกเหยียบแล้วนะ
Mua phải mua.
เอา หมด เอานั่งเออนั่งนั่งนั่งดี
À.
นั่งดี นั่ง ดู ดูนะ เอานะนอนนอนนอน เฮ้ย มันก็เล่นกันไปแบบนี้นะ ก็เล่นกับพี่กันไป ดีดีดี ดีดี เล่นกับพี่กันไปนะเออนะเออลงกันนั่นแล้วนะ บางทีเดี๋ยวเหนื่อยนะเดี๋ยวรอให้เหนื่อยก็นอนนะ เพื่อนเอานะเอานั่งดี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 ดี หนึ่งเดือนแล้วไม่รู้เรื่องเลย เอานะนั่ง ที่นอนเลย ที่นอน โต โตดีโตดีโตโอ้
โอ้
ลงแล้วนะ ลงเกินไปบางทีมันลง โอ้ เออ เป็นเด็กเด็กที่ค่อนข้างที่ ของแท้นะอยู่บนดอยก็เล่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้เอซีเล่นด้วยนะโอ้ดูดิเท้าดิ ดูนะเพื่อนๆดูเลย ไปสิดูเลย เออ ไอ้อุ่นเนี่ยไอ้อุ่นเล่นดีดี ดีเขาข้างนะเมื่อวานนะเหยียบนะครับ ดูเลยดูแล้วนี่ เมื่อวานนี้ไอ้อุ่นเหยียบนะฮะนี่เป็นแผลเลยนะ เพราะว่ามันเหยียบแรงเกินเนาะ ปกตินะครับเป็นน้อง อ๋อดูดีดูดีดูดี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  ดีดีนอนดี นอนดีดี เป็นข้อข้างที่ ดื้อนะ
ဒီတော့ဖောစာလာဝင်းနေ ဖောစာဒေမ
เออ เออเป็นเด็ก
ဖောစာ ဒီ မဒေမဒေ
ดื้อมากนะ เอานั่ง นั่งดินั่งนั่ง นั่งนั่งดินั่งนั่งดีดี นั่งดีดี เอ๊ เอ๊ โอ้ โอ้โหเพื่อนนะเกินไปเดี๋ยว เอานั่งนั่งดีนั่งดี นั่งดีดี ไม่นั่งนะ ดื้อมากนะ ตื่นมานี่ร่างกายก็ค่อนข้างแข็งแรง ดู เป็นนาทีเหรอ
เจ็ดนาที
ปีเหรอปีเหรอ
เจ็ดนาทีเดียว
ปีเหรอ ปีปีเหรอมาแล้วต่อเลย